พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ทุกศาสนาที่ปวงชนชาวไทยนับถือนะครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดซิกที่ย่านพาหุรัตน์นะครับไปดูบรรยากาศล่าสุดกันครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมิได้เป็นเพียงพุทธมามกะ แต่ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกดูแลทุกศาสนาในแผ่นดินไทย คำกล่าวนี้เป็นสิ่งที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกศาสนายืนยัน ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงอุปถัมภ์ดูแลทุกศาสนาที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยอย่างดีมาตลอด วัดคุรุดวาราศีคุรุสิงห์สภา วัดซิกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ย่านถนนพาหุรัตน์ กรุงเทพมหานคร พสกนิกรชาวไทยที่นับถือศาสนาซิก ต่างเดินทางมาร่วมสวดมนต์ ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ พร้อมร่วมลงนามถวายความอาลัยถึงพระองค์ท่าน
ทรงให้ความเท่าเทียมกับทุกๆศาสนาไม่เคยแบ่ง ไม่ว่าศาสนาซิกจะเป็นศาสนาเล็กแต่พระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญ และคนซิกก็อยู่ในเมืองไทยมาจนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยความสันติสุข มีความเจริญก้าวหน้าในการงาน พระองค์ก็เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ของเรา ก็ทุกวันนี้หลังจากเราสิ้นพระองค์ไปแล้ว ก็เหมือนกับเสียญาติผู้ใหญ่ไป ชาวซิกทุกคนนี้ตั้งแต่พระองค์ยังสมัยพระองค์ยังทรงประชวรอยู่โรงพยาบาล ทุกวันเราก็ตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ให้เพื่อ ขอพรจากพระศาสดาขอให้พระองค์หายป่วย เดี๋ยวนี้สิ้นพระองค์ไปแล้วเราก็ยังสวดมนต์อยู่ทุกวันและตั้งจิตอธิษฐาน ต่อ พระศาสดาขอให้ดวงพระวิญญาณของพระองค์ สถิตอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า และขอให้พี่น้องประเทศไทยผ่าน วาระที่โศกเศร้าอันนี้ ไปด้วยความสันติ และเวลาที่กำลังจะมาถึงก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ครับ
เรารักเหมือน มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยจริงๆรู้มาตั้งแต่ ท่านอายุ19 ปีจนกระทั่งเมื่อผม77 ปีแล้ว รู้จักครอบครัวดี ดูแลประชาชนด้วยใจด้วยอะไรเลยไม่เคย ถือว่าจะไปไหนมาไหนกลางคืนก็ไปลุย ภูเขาลุยอะไรหมดเลยท่านไม่เคยเมื่อยใจเลยทำทุกอย่างทุกอย่างทุกสิ่งเพื่อประชาชน ท่านเอง แล้วก็ภูมิใจมากเลยแต่เดี๋ยวนี้เสียใจสิ่งที่ขาดไปจากหัวใจและจะไม่มีกลับคืนมามีแต่สวดมนต์ยกมือไหว้ให้ท่านอายุไปไหนแล้วก็ให้ท่านวิญญาณมีความสุข แล้วก็ให้พระเจ้าคุ้มครองด้วย
คือรู้สึกว่าท่านทำให้ประชาชนของเรามีความสุข ช่วยเหลือทุกคน อย่างมากมาย เราก็ขอให้ทุกคน สวดมนต์ให้ท่าน ไปอย่างสบายและมีความสุขคุ้มครองตลอดไป
นอกจากนี้ที่วัดคุรุดวาราศีคุรุสิงห์สภา ยังมีการเปิดโรงครัวพระศาสดาเป็นประจำทุกวัน เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล ขณะที่การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาซิกเพื่อส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ คือตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา จะเป็นพิธีสวดภาวนากีรตันโดยสังคีตจาร และพิธีกรรมทางศาสนาซิก ในเวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีเป็นการสวดภาวนาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ และในเวลา 12 นาฬิกาเป็นพิธีสวดอนาดาตอธิษฐานขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้ากรตาปุรุกขอให้พระองค์รับดวงวิญญาณสู่สุคติภูมิ ทั้งหมดนี้ถือเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาอันหาที่เปรียบไม่ได้ เกรียงไกรสิริปัญญาถ่ายภาพ เบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน